สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาพบพี่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้เห็นแม่แม่มาไม่น้อยสักคนละร้อยได้ไหม ไม่เห็นใครเดินเอาตังมาให้มันนึกยังไงก็ไม่รู้ใจฉันเต้นเหมือนกองเพลมึงจัดเลยอ้าวกูด้วย ก็อยากจะเป็นลูกเขยคนดูโอ้นอโอ้นอโอ้นอนอนวลเอ้ย
ชอบแดนเซอร์ว่ะ
เอ้ยเอ้ย แม่ ไม่เสียแรงมึงออกตัวอีกครั้ง
สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะ
เฮ้ย
มาพบน้องสาวโดยเฉพาะ
เต้นให้เหมือนดิวะ
มันนึกยังไงก็ไม่รู้
ไปเอา
โอ้แม่แม่สีทองจะงามบุญของแถวพันอยากจะได้อะไรจากท่านมันนึกยังไงก็ไม่รู้ใจฉันเต้นมันก็
ทำไม
เพ อยากจะเป็นลูกเขยคนดูโอ้นอนอโอ้นอนอแม่นวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอชอบท่าเต้นนะ ขอบคุณครับ ไปน้องที่ไป